ฝันว่าเลือดกำเดาไหลอย่าเพิ่งตกใจ ความหมายจริงอาจไม่ใช่ลางร้ายอย่างที่คิด ทำนายฝัน ฝันว่าตนเองเลือดกำเดาไหล ความฝันนี้มักสื่อถึงการระบายพลังบางอย่างออกไป อาจเป็นความเครียดความกดดันหรือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต การงาน ระวังงานเร่งงานกดดันหรือภาระที่แบกรับมากเกินไป แต่เป็นสัญญาณว่าปัญหาที่ค้างคาใกล้จะถูกคลี่คลาย หากอดทนช่วงนี้จะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม การเงิน มีรายจ่ายฉุกเฉินหรือเงินรั่วไหลโดยไม่รู้ตัว ควรระวังการใช้เงินตามอารมณ์ แต่ถ้าเลือดไหลไม่มากมักหมายถึงเสียเล็กน้อยเพื่อได้ประสบการณ์สำคัญ โชคลาภ โชคลาภยังไม่เด่นมาก มีเกณฑ์ได้ลาภจากสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังเช่นคำแนะนำโอกาสหรือข่าวดีเล็กๆ ความรัก คนมีคู่อาจมีเรื่องอึดอัดใจควรพูดคุยกันตรงไปตรงมา คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาทำให้ใจเต้นแต่ยังต้องใช้เวลาเรียนรู้กัน สุขภาพ เป็นสัญญาณเตือนเรื่องความเครียดพักผ่อนไม่พอหรือความดัน ควรดูแลสุขภาพใจและร่างกายให้มากขึ้นในช่วงนี้ เลขมงคล หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถ้าฝันนี้ตรงกับคุณอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อรับคำทำนายฝันใหม่ๆทุกวัน คำทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม